5 วิธีใช้ Chat GPT ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างวิธีการคุยกับ Chat GPT นะ แล้วก็ดูว่ามันสามารถจะช่วยอะไรเราในชีวิตประจำวันได้บ้างนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้ต่อว่า เอ๊ะจะขอข้อมูลแบบนั้นจะขอข้อมูลแบบนี้ทำยังไงนะครับ เอาละก็มาเริ่มกันเลยครับ ข้อแรกนะครับ เราสามารถจะใช้ Chat GPT เนี่ยปรึกษาเกี่ยวกับการออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สามารถจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะ เช่นให้เขาออกแผนการออกกำลังกาย การฝึก training ตาราง training อะไรต่างๆเนี่ยของเรานะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของเรา เช่นเราน้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงอะไรเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็เขาก็จะแนะนำมานะครับในตัวอย่างเนี่ยผมก็กำหนดเขาเรียกว่ากำหนด role ก่อน ก็คือให้ Chat GPT เนี่ยสมมุติตัวเองเป็นสิ่งนั้นอ่ะ ผมก็เขียนไปว่าคุณคือ Fitness Trainer ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี และผมอยากได้คำแนะนำจากคุณนะ คือเรากำหนด role ให้กับ Chat GPT สมมติตัวเองเป็นเทรนเนอร์ก่อนที่มีประสบการณ์ 10 ปีนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ให้คำตอบเราแบบ Exclusive นะแบบเฉพาะเจาะจงมากกว่า ตัว Chat GPT เนี่ยเขาก็จะตอบกลับมาว่าแน่นอนครับ ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาคุณเกี่ยวกับการออกกำลังกาย แล้วก็ผมก็จะบอกว่าสิ่งที่ผมต้องการคืออะไรนะครับ ผมต้องการจะเพิ่มน้ำหนัก 10 กิโลภายใน 1 เดือน ผมอยากจะให้ Chat GPT ออกตารางออกกำลังกายและตารางโภชนาการเนี่ยให้ผมหน่อย คราวนี้ตัว Chat GPT นะเขาก็จะตอบมาว่าการเพิ่มน้ำหนักอย่างปลอดภัยเนี่ยเราควรจะค่อยๆเพิ่มนะครับ ไม่ควรที่จะแบบพึบพับพึบพับเพิ่มทันที เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าใน 1 เดือนเขาไม่แนะนำเลยนะครับเขาไม่แนะนำเลยให้ทำอย่างนั้น เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพมากกว่า คราวนี้เขาก็จะแนะนำเราต่อมานะครับว่าการเพิ่มน้ำหนักอย่างปลอดภัยเนี่ยหนึ่งก็คือเราก็ต้องกำหนดเป้าหมายให้เหมาะสมก่อนนะครับว่าเราจะเพิ่มน้ำหนักกี่กิโลภายในระยะเวลากี่เดือนนะครับ แต่ว่า 1 เดือนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่แนะนำแน่นอนแล้ว เพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่แบบเราอัดกินเยอะๆให้น้ำหนักมันขึ้นใน 1 เดือนเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องกินไขมันเยอะกิน junk food เยอะอะไรเงี้ยมันไม่ปลอดภัยเขาก็บอกว่าเขาไม่แนะนำนะซึ่งมันก็ make sense ถูกไหมฮะว่ามันก็อาจจะไม่ปลอดภัยจริงๆถูกไหมแล้วก็ข้อ2นะครับเขาก็บอกว่าการออกกำลังกายให้เหมาะสมนะครับ เช่นลองวางตารางฝึกซ้อมนะครับ 5-6 วันต่อสัปดาห์ โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือพวกโภชนาการอาหารนะครับเขาก็บอกว่าแนะนำให้กินอาหารที่มีโปรตีนนะครับ อย่างเช่น 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมเนี่ยอันนี้คืออาหารประเภทโปรตีนนะซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่ทั่วไปอยู่แล้วนะแล้วก็รับประทานอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับช่วยเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับแล้วก็รับประทานอาหารอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่น 3-4 ชั่วโมงก็กินเข้าไปกินเข้าไปเพื่อให้มันมีพลังงานในการเลี้ยงการสร้างกล้ามเนื้อตลอดเนาะแล้วก็พวกการตรวจสุขภาพก่อนที่เราจะเข้าโปรแกรมเพิ่มน้ำหนัก และเขาก็ยังแนะนำนะครับว่า ถ้าจะให้ข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องกับเฉพาะตัวเราจริงๆนะครับ ก็ลองปรึกษาเทรนเนอร์ที่เป็นคนจริงๆนะครับ จะได้มีการดูแลเรื่องโภชนาการที่ดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับผมก็เขียนบอก Chat GPT บอกว่าขอตารางโภชนาการนะครับสำหรับการเพิ่มน้ำหนักใน 10 กิโลหน่อย เขาก็จะยังยืนยันต่อมาว่าการเพิ่มน้ำหนักเนี่ย 10 กิโลภายใน 1 เดือนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอันตรายมากเสี่ยงต่อการทำให้สุขภาพเสียมากนะครับ คือประเด็นเนี้ยก็จะชี้ให้เห็นว่าเวลาเราถาม Chat GPT ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคำถามของเราเนี่ย Chat GPT จะตอบเราได้ แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะปฏิเสธเราก็ได้ด้วย เราคิดว่าแบบนี้ดี แต่เขาก็บอกว่าโต้แย้งมาว่าแบบนี้มันไม่ดีนะ เห็นไหมมันมีความฉลาด มันมีความเหมือนคนมากขึ้น มันมีความที่แบบ เป็น expert มากขึ้นอ่ะเหมือนเราคุยกับที่ปรึกษานะครับ เราอาจจะคิดว่าการเพิ่มน้ำหนักใน 10 กิโลใน 1 เดือนเนี่ยเราอยากจะทำแบบนั้น แต่ Chat GPT บอกว่าเขาไม่แนะนำเพราะตามข้อมูลที่เขามีเนี่ยเขาบอกว่ามันเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับนี่ก็คือการตอบโต้กันแบบเหมือนคนมากขึ้นนะครับคราวนี้เขาก็จะให้ตัวอย่างโภชนาการนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับการเพิ่มน้ำหนักมาให้เรานะเขาก็ยกตัวอย่าง เช่นอาหารมีอะไรบ้าง โปรตีนนะมีหมวดของคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับแล้วก็โปรตีนก็จะมีพวกปลาพวกไก่นะครับ พวกคาร์โบไฮเดรตก็จะมีพวกแป้งอะไรเงี้ยนะฮะแป้งธัญพืช ไขมันก็จะเป็นไขมันจากน้ำมันมะกอกโอเค แล้วก็ตารางการออกกำลังกายนะครับ ก็มีการฝึกกล้ามเนื้อการยืดเหยียดโอเค ในสิ่งที่เขาอธิบายมาเนี่ยถ้ามันเป็นแบบยืดยาวเกินไปเนี่ยเราอยากจะให้เขารวบรัดให้หน่อยนะครับแล้วก็ พิมพ์ไปแบบนี้นะครับว่าขอข้อมูลเป็นตารางให้หน่อยนะครับอ่ะผมพิมพ์ไปแบบนี้ คราวนี้เขาก็จะสร้างเป็นตารางให้เราแล้วนะครับ keyword ก็คือเราใส่คำว่าขอข้อมูลเป็นตารางให้หน่อยคำว่าเป็นตารางให้หน่อยนี่คือ keyword มันจะสร้างตารางให้เรานะครับเช่นวันที่1นับวันที่ 1 ก็คือมีอาหารเช้าการออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นตารางการออกกำลังกายพร้อมกับโภชนาการเลยนะคราวนี้เราก็ค่อยเอาไปดูต่อ นี่คือใน 1 สัปดาห์นะเขาก็จะแบ่งเป็น 1 สัปดาห์ให้เรา แล้วก็มีหมายเหตุข้างล่างนะครับว่าคำอธิบายต่างๆเนี่ยคืออะไรนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือตัวอย่างการใช้ Chat GPT นะครับ ช่วยแนะนำพวกการออกกำลังกายให้เราหน่อยนะครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้สำหรับคนที่แบบ blank blank มาเลยอ่ะก็ถือว่าเป็น guideline ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เป็นที่ปรึกษาแทนเทรนเนอร์จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกไหมเพราะเขาก็คือคอมพิวเตอร์นะครับเราก็จะต้องปรึกษาเทรนเนอร์อีกทีหนึ่งที่เขาจะดูแลเรานะครับทั้งโภชนาการทั้งเรื่องการช่วย save ให้เวลาเราออกกำลังกายนะฮะ คราวนี้มาดูข้อที่ 2 กันต่อนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะใช้ Chat GPT ปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ของคู่รักนะครับ โดยผมก็จะ กำหนด role ให้เขาก่อนว่าคุณมีประสบการณ์สำหรับการแก้ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รัก และผมอยากได้คำแนะนำจากคุณนะผมเขียนมาอย่างนี้ แล้ว Chat GPT ก็ตอบมาว่าแน่นอนครับปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยเราสามารถที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้นกับผมได้ แล้วเขาก็จะอธิบายพร่ำมาเลยนะครับ แต่คราวนี้เราจะเอาปัญหาของเรามาปรึกษาเขาเราก็ต้องถามเจาะว่าปัญหาของเราเนี่ยคืออะไร ถ้าเราไม่บอกปัญหาของเราเนี่ยเขาก็จะอธิบายมันเป็นกว้างๆอย่างนี้แหละนะครับอธิบายมันเป็นแบบบทความมาเหมือนกับว่าเป็นทฤษฎีเลยอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนปัญหาว่าเรามีปัญหาอะไรปัญหานี้ผมก็สมมุติขึ้นมานะ ผมก็บอกว่าผมกำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ แฟนผมชอบบอกว่าผมไม่ค่อยสนใจเธอ แต่ที่จริงผมกำลังโฟกัสกับงานอยู่ ผมอยากจะให้เธอเข้าใจนะครับนี่คือปัญหาที่เราจะถาม Chat GPT ตัว Chat GPT เนี่ยก็จะตอบกลับมาว่าโอเค การสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะเขาก็มีคำแนะนำว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือข้อที่1เขาบอกว่าให้เราเนี่ยพูดคุยกับแฟนเลยนะให้เราอธิบายว่าการที่เราตั้งใจทำงานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจเธอนะ แต่อยากให้เขาเข้าใจนะครับว่าโอเคเราโฟกัสงานเพราะอะไรนะครับ อย่างเช่น เพื่อการสร้างครอบครัวเพื่ออนาคตของครอบครัวเพื่อโอกาสใหม่ๆอะไรเงี้ยจะได้สามารถจะดูแลเธอได้อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ Chat GPT เขาแนะนำมานะข้อต่อมาเขาก็บอกว่าให้ฟังความคิดเห็นของเธอด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าเราอธิบายเหตุผลของเราไป แล้วเหมือนกับว่าก็ไม่ฟังเหตุผลของเธอ ให้เราเนี่ยฟังเหตุผลของเขาด้วยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเราไม่สนใจนะครับก็เปิดอกคุยกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือหาวิธีแก้ปัญหาร่วมกัน ก็คือหลังจากที่คุยเหตุผลของแต่ละคนแล้วเนี่ยว่าฉันมีความคิดแบบนี้เธอมีความคิดแบบนี้ และสุดท้ายก็แก้ปัญหานี้ยังไงดี ตัว Chat GPT เนี่ยเขาก็จะอธิบายมาเป็นบทความยืดยาวอย่างนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเยอะไปอ่ะ เราก็เขียนว่าช่วยสรุปเป็นตารางให้หน่อย ตัว Chat GPT เนี่ยเขาจะบอกว่าโอเค เดี๋ยวทำให้จัดให้นะครับก็สรุปเป็นขั้นตอนมาให้เลย อันนี้มันดูง่ายกว่าเยอะนะพอเราเขียนบอกว่าให้สรุปเป็นตารางให้หน่อย ขั้นตอนที่1เขาบอกว่าพูดคุยอย่างเปิดเผยนะครับ แล้วก็ไอการพูดคุยอย่างเปิดเผยเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างเขาก็อธิบายมาว่าอ๋อก็อธิบายเหตุผลนะครับในการที่เราตั้งใจทำงานเพราะอะไรเปิดเผยพูดไปเลยสองให้เหตุผลนะครับเหตุผลของเราตอนนี้คืออะไร แล้วก็ฟังความคิดเห็นของเธอนะให้เธอแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาร่วมกันนะครับโอเคนี่ก็คือตัวอย่างนะครับในการคุยกับ Chat GPT เราก็จะสามารถให้ Chat GPT สรุปมาเป็นตารางได้ อันนี้คือใช้ได้กับทุกเรื่องนะไอ้พวกการสร้างตารางเนี่ยเราก็พิมพ์ keyword แค่นี้แหละช่วยสรุปเป็นตารางให้หน่อย มันก็จะเอาข้อมูลที่เราคุยก่อนหน้านี้มาสรุปเป็นตารางให้นะครับแบบนี้ ข้อที่3นะครับผมก็จะลองคุยกับ Chat GPT บอกว่าขอคำแนะนำจากเขาเกี่ยวกับการวางแผนการเงินและก็การลงทุนให้หน่อยนะครับโดยผมก็กำหนด role ให้เขาว่าคุณมีประสบการณ์วางแผนการเงินนะครับประสบการณ์ 20 ปี และผมอยากได้คำแนะนำจากคุณคือถ้าเกิดว่าเราเขียนแค่เนี้ยเรายังไม่บอกปัญหาของเราใช่ไหมเราเขียนแค่ว่าผมอยากได้คำแนะนำจากคุณเนี่ยเขาก็จะอธิบายมาแบบเป็นภาพกว้างๆก่อนแบบเนี้ยนะฮะเช่นการกำหนดเป้าหมายทางการเงิน เช่นเราจะต้องรู้สถานการณ์การเงินปัจจุบันของเรานะ การจัดการหนี้สิน การออมและการลงทุนอะไรเงี้ยเขาอธิบายเป็นทฤษฎีเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้บอกปัญหาของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าเราอยากจะถามอะไรเขาล่ะ เจาะจงไปเลย คือเวลาจะคุยกับ Chat GPT เนี่ย เราก็จะต้องกำหนดไปเลยว่าเรามีปัญหาอะไร แล้วอยากให้เขาช่วยเรื่องอะไร ยิ่งกำหนดได้เจาะจงเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งตอบเราได้ตรงมากเท่านั้น เหมือนกับเปรียบเสมือนกับเขาเป็นคนคนหนึ่งอะนะครับ แล้วก็เราถามเขา ถ้าเราไปถามแบบกว้างๆ เขาก็ตอบเราแบบกว้างๆถูกไหมฮะ ถ้าเราถามแบบเจาะจง เขาก็จะตอบเราเจาะจง โอเค ดังนั้นผมก็จะถามต่อไปว่า จากข้อมูลที่คุณมีทั้งหมดตอนนี้ มีการลงทุนอะไรบ้างที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า 20% ต่อปีนะครับ โอเค เขาก็บอกมาเลยการลงทุนที่มากกว่า 20% ต่อปีเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะ ผลตอบแทนแบบเนี้ยก็ไม่สามารถจะรับประกันได้ทุกปีด้วยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมี guideline ให้ว่าอ๋อมีอะไรบ้าง มีเครื่องมือทางการเงินอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ก็คือการลงทุนในหุ้นบริษัท การลงทุนในตลาดหุ้น การลงทุนในสินทรัพย์เสริมนะครับ อย่างเช่นคริปโต นี่ขาซิ่งเลยเห็นไหมก็มีโอกาสได้สูง แล้วก็มีโอกาสเจ๊งสูงได้เหมือนกันนะครับ ก็ high risk high return นะเนาะ ตอนแรกเขาอธิบายมาแค่ 5 ข้อก่อน ผมก็สามารถจะถามต่อไปอีกได้ว่า มีอย่างอื่นอีกไหม ถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ แล้วก็เขียน keyword นี้ไป มีอย่างอื่นอีกไหมเขาจะตอบมาว่าแน่นอนครับ การลงทุนอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกตลาดอะไรเนี่ย ตลาดเดิมพันเหรอ อ๋อ ตลาดอนุพันธ์ พอแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตลาดอนุพันธ์นะฮะ แล้วก็การลงทุนในบริษัทขนาดเล็กนะครับ การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก การลงทุนในสตาร์ทอัพ บริษัทสตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับ หรือว่าการสร้างธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกัน ก็สามารถที่จะให้ผลตอบแทนที่สูงได้นะครับ โอเค ผมก็ใช้ keyword เหมือนเดิม ช่วยสรุปเป็นตารางให้ผมหน่อยนะแน่นอนครับ ตรงนี้มันก็จะดูง่ายขึ้นแล้ว ไอสิ่งที่เขาตอบมาเนี่ย ตอบมาเป็นพืชยาวๆ ก็เขียน keyword อันเดียวไปเลยครับ ช่วยสรุปเป็นตารางให้หน่อย เนี่ยเขาก็จะสรุปมาให้ละ ดูง่ายกว่าเยอะ อันนี้ก็คือ guideline คร่าวๆนะครับที่ Chat GPT มันตอบให้เราครับ ข้อที่ 4 นะครับ ผมก็จะลองคุยกับ Chat GPT ให้เป็นที่ปรึกษาธุรกิจร้านกาแฟนะครับ โดยผมก็เขียนคำสั่งไปว่า คุณคือที่ปรึกษาการทำธุรกิจร้านกาแฟ ผมอยากปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งราคาเมนูนะครับ การคำนวณพวกต้นทุนเครื่องดื่มอะไรต่างๆ แล้วก็ควรขายให้ได้กี่แก้วต่อวันนะครับ เพื่อจะได้มีกำไรสุทธิ 20,000 บาทต่อเดือนแล้วก็ Chat GPT เนี่ยก็จะมาอีกแล้วครับ ก็จะบอกทฤษฎีเรานะครับ ก็จะบอกว่าเราควรจะโฟกัสเรื่องอะไรบ้าง การคำนวณต้นทุนนะครับ อย่างเช่น ต้นทุนก็มีอะไรบ้าง พวกนม พวกน้ำตาล พวกค่ากาแฟ พวก packaging อะไรต่างๆนะค่าเช่าร้านอะไรต่างๆนะวิธีการตั้งราคานะครับ ก็ลองคิดว่าราคาเนี่ยตลาดที่เรากำลังขายอยู่เนี่ยเขายอมรับได้ไหม การกำหนดราคาให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ อย่างเช่นเราอยากจะขายที่ราคาเท่านี้แล้วบรรยากาศร้านเราเนี่ยมันเอื้อต่อการขายที่ราคานั้นไหม ผมก็ถามต่อไปว่าช่วยแสดงตัวอย่างการคำนวณนะ พวกการคำนวณต้นทุน การคำนวณราคาขายกำไรต่อแก้วอะไรพวกนี้นะครับ แล้วต้องขายได้กี่แก้วต่อวัน เพื่อจะได้กำไร 20,000 บาทต่อเดือนนะช่วยคำนวณให้ดูหน่อย เขาก็จะแสดงตัวอย่างมานะครับ สมมติว่าราคาขายของเราเนี่ยแก้วละ 50 บาทใช่ไหมแล้วต้นทุนต่อแก้วของเราเนี่ยคือ 20 บาท 20 บาทก็สมมุติไปแล้วว่ารวมค่านมค่ากาแฟ ค่า packaging อะไรนะครับ ก็รวมอยู่ในต้นทุนแก้วต่อแก้วแก้วนั้นนะครับ แล้วก็กำไรต่อแก้วก็จะอยู่ที่ 30 บาทต่อแก้ว สมมติว่าเราขายได้ 100 แก้วใช่ไหม100 แก้วเนี่ยกำไรต่อแก้วคือ 30 บาทเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะได้ 3,000 บาท และถ้าเราขาย 30 วันเนี่ยก็จะได้ 90,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เขา suggest เรา แล้วก็ผมเนี่ยเขียนต่อไปว่าจากข้อมูลที่คุณมีอยู่ตอนนี้ที่คุณกำลังแนะนำผมอะถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะทำธุรกิจนี้หรือไม่นะคุณคิดว่าธุรกิจนี้น่าทำหรือไม่ ตอนนี้ Chat GPT ก็ไม่ตอบเรา เขาก็จะตอบเรามาแค่ว่าถ้าเราจะตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำเนี่ยเราก็ควรจะวิเคราะห์จากสิ่งที่เขาบอกมา อย่างเช่น วิเคราะห์ตลาดก่อนค่าใช้จ่ายนะครับว่าเราพร้อมในการลงทุนไหมหรือว่าการกำหนดเป้าหมายว่าเราทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขายังไม่ตอบเรา และผมก็ตอบว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกทำธุรกิจนี้หรือไม่เพราะอะไรขอเหตุผลหน่อยเขาก็ยังไม่ตอบเรานะครับเขาก็ตอบกลับมาว่าธุรกิจกาแฟเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถจะตัดสินใจแทนผมได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าผมเนี่ยชอบไหมผมเนี่ยมีความพร้อมด้านอื่นๆไหมผม ต้องการจะต่อยอดจากธุรกิจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล ไม่สามารถจะตอบผมได้ผมก็จะที่ผมก็อยากรู้อ่ะโอเคผมเข้าใจคำแนะนำของคุณแล้วแต่อยากให้คุณตอบผมหน่อยถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกทำธุรกิจนี้หรือไม่นะครับก็เขาก็ยังยืนยันว่าไม่ตอบมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะเขาไม่สามารถตอบแทนเราได้ตรงเนี้ยประเด็นที่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าเราถาม Chat GPT ว่าให้เขามาช่วยตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้เขาจะไม่ตอบแต่ผมก็จะกำหนดว่าสมมติคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันในการเปิดร้านคาเฟ่ล่ะคือสมมติตัวเขาอ่ะอันเนี้ยเขาตอบเราแล้วเพราะว่าเราเนี่ยได้สมมุติให้เขาเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเขาก็จะตอบว่าถ้าฉันเป็นคนที่มีความฝันในการเปิดร้านกาแฟฉันอาจจะตัดสินใจทำร้านกาแฟก็ได้นะเพราะเหตุผลดังนี้คือหนึ่งเขามีความหลงใหลกาแฟแหละแล้วก็ถ้าเขามีความพร้อมทางด้านการเงินเขาก็ทำนะครับแล้วเขาก็สามารถจะศึกษาเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆเนี่ยตามหัวข้อพวกนี้เลยนะครับก็แปลว่าเราเนี่ยจะให้ Chat GPT ตอบอะไรเราเนี่ยคือเราต้องกำหนดโรให้มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นด้วยนะถ้าเขาไม่ยอมตอบเนี่ยเราก็สมมุติให้เขาสวมบทบาทอันใดอันหนึ่งไปก่อนเขาถึงจะยอมตอบเรานะครับอันนี้คือประเด็นที่จะชี้ให้เห็นครับ โอเคข้อ 5 นะครับ สุดท้ายผมอยากจะให้ Chat GPT เนี่ยเป็นที่ปรึกษาในการจัดตารางงานให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็เขียนไปว่าผมอยากปรึกษาการจัดตารางงานเวลาต่างๆ เพื่อผมจะได้ทำงานที่เร็วที่สุดนะครับ ผมควรทำอะไรก่อนอะไรหลัง โดยงานในแต่ละวันเนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ผมก็ยกตัวอย่างว่าเป็นงาน routine คืองานที่ต้องทำตามหน้าที่นะครับ ข้อที่2เนี่ยงานที่ยากๆที่ต้องใช้สมองคิดเยอะในการแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ข้อที่3นะครับงานครีเอทีฟงานคิดไอเดียอะไรต่างๆนะครับผมก็ลงวงเล็บบอก Chat GPT ว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คืองานจิปาถะเล็กๆน้อยๆแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ และผมควรจะจัดตารางเวลาอย่างไรนะครับใน 1 วัน 8 ชั่วโมงเนี่ยขอคำแนะนำจาก Chat GPT หน่อย ตัว Chat GPT ก็จะแนะนำการจัดตารางเวลามาให้เรานะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับอธิบายยืดยาวมากแบบนี้นะครับ ผมก็เขียน keyword เดิมเลยช่วยสรุปเป็นตารางให้หน่อยเขาก็จะเขียนมาลักษณะแบบนี้ให้เป็นหัวข้อนะครับ ตัว Chat GPT ก็จะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ช่วงเช้าเนี่ย8โมงถึง 10โมงควรทำอะไรกลางวันนะครับก็เอางานอะไรไปใส่ตรงนี้ ช่วงบ่ายเอางานอะไรไปใส่ตรงนี้นะก็จะอธิบายเป็นข้อๆเป็น bullet คราวนี้ผมก็เลยถามต่อไป และไอ้สิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยเพราะเหตุอะไรที่คุณแนะนำผมแบบนี้ที่ Chat GPT แนะนำเราแบบนี้ว่าจะต้องช่วงเช้าจะต้องเป็นงานนี้แบบนี้เราก็ขอเหตุผลใช่ไหมตัว Chat GPT ก็จะตอบเหตุผลเรานะมาหลายข้อเลย แต่ว่าสิ่งที่คิดว่าโดนใจผมนะคิดว่ามันก็โอเคนะกับเหตุผลเนี่ยมัน make sense อยู่ การที่เราทำงานยากๆในช่วงที่เราเนี่ยมีพลังในช่วงที่เราสดชื่น ในช่วงที่เรากำลังตื่นเต้นอยู่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหามันได้ดีเลยนะฮะอันนี้ผมว่ามันก็ make sense อยู่นะ แล้วก็ข้อนี้ครับ การให้โอกาสตัวเองทำสิ่งที่ชอบในเวลาที่เหมาะสมอย่างเงี้ย ก็จะช่วยเราเนี่ยมีความสุขในการทำงานมากขึ้น อย่างเช่นถ้างานนั้นอ่ะมันเป็นงานไอเดียถูกไหม แล้วเราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ มันยังไม่มีอารมณ์จะทำอ่ะ ไอเดียเราก็คิดไม่ออกถูกไหมเพราะบางทีเราอาจจะต้องไปบิวก่อนไปบิวอารมณ์ให้มันอยากทำก่อน เราจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการที่เรากำลังรู้สึกดีอยู่แล้วเนี่ยเอาละครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิธีการใช้งาน Chat GPT ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันนะครับเราอาจจะใช้ Chat GPT เนี่ยปรึกษาเรื่องต่างๆก็ได้นะครับในกรณีที่เราเนี่ย blank blank มาเลย ไม่มีข้อมูลไม่มีไอเดียอะไรเลย การที่เราไปคุยกับ Chat GPT ก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้ไอเดียเอามาต่อยอดนะครับเราก็อาจจะมองว่า Chat GPT เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษาเหมือนเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่เราจะไปปรึกษาเขาอ่ะแล้วก็คุยไปคุยมาเนี่ยเขาก็จะให้ไอเดียเราไปต่อยอดต่อนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องเชื่อข้อมูลทั้งหมดของ Chat GPT ก็ได้ เพียงแต่ว่าเราเอามาเป็น guideline นะครับแล้วก็มาตัดสินด้วย common sense ของเราเองนะมาตัดสินกับความรู้สึกของเราอีกทีหนึ่งว่ามัน make sense จริงๆไหม ที่เราจะทำตามสิ่งที่เขาแนะนำนะครับถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้วิธีการคุยกับ Chat GPT แล้วว่าจะให้สรุปข้อมูลเป็นตารางให้เราได้ยังไงนะครับแล้วถ้า Chat GPT ไม่ตอบคำถามเราหรือว่าตอบคำถามเราไม่ตรงนะครับ อย่างเช่นการให้เขาเนี่ย มาตอบว่าเราควรจะเลือกทำสิ่งนี้ไหมนะครับเขาก็จะไม่ตัดสินแทนเราอ่ะ แต่เราเนี่ยอาจจะใช้วิธีกำหนด role ให้เขามากขึ้น คือสมมุติบทบาทมากขึ้นให้เขาแบบเป็นสิ่งสิ่งนั้น แล้วเขาก็จะตอบเราในแง่มุมของเขานะครับคราวนี้เราก็เอามาวิเคราะห์ต่อแล้วว่าเราอยากจะเชื่อไหมหรือว่ามัน make sense ไหมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆสามารถต่อยอดเอาไปใช้ในงานของตัวเองได้ครับ